สวัสดีค่ะ วันนี้พลาดไม่ได้นะคะ แดดแรงแบบนี้ต้องอยู่เป็นค่ะ เจ็ดอันตรายจากรังสี ยู วี นะคะ ที่ทำให้ร่างกายคุณพังค่ะ มีอะไรกันบ้าง ยังไงฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามก่อนนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ มะเร็งผิวหนังนะคะ ข้อสอง ผิวไหม้แดด ข้อสาม ผิวเหี่ยวย่นก่อนวัยนะคะ ข้อสี่ เซลล์เม็ดเลือดขาวถูกทำลายค่ะ ข้อห้า กระจกตาอักเสบ ข้อหก โรคต้อกระจก แล้วข้อเจ็ด โรคต้อเนื้อค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะทำอย่างไรที่เวลาออกแดดนะคะ ก็อันดับแรกคือหลีกเลี่ยงแสงแดดเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบห้าจุดศูนย์ น นะคะ แล้วก็ใส่หมวกใบใหญ่ๆนะคะ เพื่อป้องกันแสงรังสี ยู วี ค่ะ แล้วก็ใส่แว่นตาป้องกัน ยู วี นะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดด สิ่งสำคัญคือต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสมดุลในร่างกายค่ะ แล้วก็อย่าลืมกูต้าช็อตนะคะ คือกูต้าช็อตเนี่ยปกป้องคุณจากแสงแดดนะคะ แค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็กินใต้ลิ้นนะคะ ละลายเลยค่ะ